เมื่อเราได้ rib เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวครับเราจะมาทำความรู้จักในส่วนของ Fillet กันอีกตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราเลือกในส่วนของคำสั่ง Fillet นะครับ จะเป็นในส่วนของ Fillet Full Round Fillet นะครับ ในส่วนนี้เป็นคำสั่งที่น่าสนใจอีกอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Fillet นะครับเป็น Fillet Type นะครับ จะอยู่ในส่วนของท้ายนี้นะครับ เป็น Full Round Fillet นะครับ เช่นเดิมครับ โปรแกรมเนี่ย SolidWorks เนี่ยเขาก็จะ select ขึ้นมาเลยนะครับ ทีเนี้ยเขาให้เราเลือกผิว สาม ด้านนั่นเองนะครับ เราเราก็ทำการเลือกผิว สาม ด้านตามเขาเลยนะครับ สังเกตนะครับรูปไอคอนนะครับเขาจะเป็นผิวซ้ายนะครับ ผิวด้านบน ผิวด้านขวานะครับ เราก็ทำการเลือกเหมือนกันเลย เลือกเหมือนเขาเลยนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เลือกนะครับ ผมก็เลือกตามเขาเลยนะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ preview ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เขาก็จะเป็น full round fillet นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นคำสั่งโค้งมนเลยนะครับ จากที่คมๆแหลมๆอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น full round fillet โค้งมนแบบนี้เลยนะครับ